คำถามนี้ไปถามคุณหมอที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยในเมียนมาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับว่าการที่คุณหมอเดินทางข้ามจากฝั่งไทยไปฝั่งเมียนมาโดยที่อาจจะไม่ได้ กังวลกับท่าทีอย่างที่กระทรวงการต่างประเทศกังวลว่าการให้ความช่วยเหลือเนี่ยมันจะไปเข้าทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่เพราะว่าอย่างที่เรารู้นะครับตอนนี้พม่าเนี่ยเมียนมานะครับเขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มรัฐบาลกับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลแต่ว่ากลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยครับก็คือกลุ่มต่อต้านแล้วการที่ความช่วยเหลือไปถึงกลุ่มต่อต้านเนี่ยมันจะเป็นกลายเป็นว่าฝั่งไทยเนี่ยไปสนับสนุนกลุ่มต่อต้านหรือเปล่าซึ่งมุมมองเนี่ยคุณหมอบอกว่าผมไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วก็มองว่าถ้าไปนึกถึงหลักการตามสาธารณสุขเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะแบ่งแยกได้
ครับ อา
ว่าใครอยู่ฝ่ายไหนแบบไหนอย่างไรแต่ไม่ว่าใครจะเดือดร้อนเนี่ยคุณหมอเนี่ยมีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือทุกฝ่ายนี่คือแนวคิดของคุณหมอที่อยู่บริเวณชายแดนครับคุณรุ่งโรจน์แล้วก็อยากจะให้ดูนะครับว่าที่ผมไปลงพื้นที่เนี่ยไปดูว่าผมอยู่จุดไหนยังไงนะครับ
ครับ ครับนี่คือฝั่งไทยหรือว่าข้ามไปหรือยังครับ
บนแผนที่ ถ้าถ้าเป็นภาพนี้นี่จะเป็นภาพจากฝั่งประเทศเมียนมานะครับ เดี๋ยวจะให้คุณรุ่งโรจน์ได้ดูแผนที่ว่าจุดที่ผมลงเนี่ยมีอยู่สองจุดอยู่ที่บริเวณชายแดน
ครับ อ่ะ
จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากเนี่ยเป็นพื้นที่จังหวัดที่อยู่ติดกับประเทศเมียนมาเนี่ยโดยมีพรมแดนติดกันยาวกว่าห้าร้อยกิโลเมตรนะครับผมก็ไปลงพื้นที่ทั้งสองจุดจุดที่แม่ตาวคลินิกเนี่ยจะอยู่ที่อำเภอแม่สอดแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมไปลงพื้นที่คืออำเภออำเภอท่าสองยางไปที่โรงพยาบาลท่าสองยางคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยครับโรงพยาบาลท่าสองยางนี่แหละคือทีมคุณหมอที่ข้ามไปยังจังหวัดพะอันซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยสุดท้ายแล้วก็มีค่ายอพยพตั้งอยู่บริเวณนี้ครับคุณนุ่งโรจน์แล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นได้นะครับว่าตัวโรงพยาบาลเนี่ยมันอยู่ติดกับบริเวณชายแดนไม่ห่างกันเลยนะครับผมสำรวจดูเนี่ยก็ประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลข้ามแม่น้ำไปแล้วก็ต่อมาที่ค่ายอพยพเนี่ยก็ประมาณสองกิโลก็ถึงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอบอกว่า
ครับ
เขามาอยู่บริเวณเพื่อนบ้านแบบนี้เราจะไม่ช่วยเขามันก็จะดูยังไงอยู่คนที่เป็นหมอเนี่ยอดไม่ได้ที่จะ
ครับ
ไม่ปฏิเสธความช่วยเหลือเมื่อได้รับความร้องขอมา
ครับ ครับเราใช้คำว่าผู้
ผม
เอ่อ ค่ายลี้ภัยสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ
จริงๆมีค่ายลี้ภัยที่อยู่หลายๆพื้นที่นะครับแต่ว่าจังหวัดพะอันเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
อืม ครับ
แล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยสุดท้ายเพราะอย่างที่เรารู้ว่าจังหวัดเมียวดีเมียวดีที่อยู่บริเวณนี้ก็มีการสู้รบกัน
ก็อาจจะมีการสู้รบเกิดขึ้น
แล้วก็มีการแย่งฐานทัพกันแต่ว่าจังหวัดพะอันเนี่ยคนในฝั่งนู้นเขาก็ยืนยันว่า
ครับ
จะมีการสู้รบกันพื้นที่ไหนก็แล้วแต่จังหวัดพะอันเนี่ยจะเป็นจังหวัดสุดท้ายที่จะเกิดความรุนแรง
ครับ
เมื่อตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยครับคุณผู้ชมหลายคนก็เลยอพยพมาอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่ที่ยังไม่มีการสู้รบแล้วก็มีการตั้งค่ายอพยพเกิดขึ้นค่ายอพยพนี้ก็เลยมีเด็กๆที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนำมาฝากไว้กับบาทหลวงที่นั่นนะครับผมลงพื้นที่ไปดูนะครับข้ามไปกับคุณหมอ จากโรงพยาบาลท่าสองยางความเป็นอยู่ของเขายากลำบากมากๆเลยครับแล้วก็ยังรอคอยความช่วยเหลืออย่างมากเลยทีเดียวลองไปติดตามกันดูครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่โรงพยาบาลท่าสองยาง ตอนนี้ทุกคนก็มารวมตัวกันนะครับ ของที่จะเอาไปฝั่งเมียนมาเนี่ยก็จะมีทั้งวัคซีน มีทั้งอาหารนะครับ ที่จะเอาไปช่วยเหลือเด็กๆที่อพยพหนีภัยการสู้รบ โอเคแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาเหยียบบนดินแดนของเมียนมาแล้วนะครับ เห็นได้ว่าเป็นการเดินทางที่ข้ามมาก็ถึงแล้ว แล้วก็จุดบริเวณนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่การสู้รบเนี่ยไม่รุนแรงเท่ากับพื้นที่อื่นๆ เมื่อตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับ ก็เลยมีชาวบ้านมีเด็กๆจากพื้นที่ภายในเมียนมาชั้นในเนี่ยเขาก็จะอพยพมาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็คือเป็นโรงเรียนโรงเรียนที่อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่เนี่ยครับก็คือจะมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย และวันนี้คุณหมอจากโรงพยาบาลท่าสองยางก็นำวัคซีนพื้นฐาน เช่นวัคซีนป้องกันโรคหัด โปลิโอ มาฉีดให้กับเด็กๆที่นี่ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันโรคระบาดในระยะยาว ขณะที่เด็กๆที่อยู่ในค่ายอพยพแห่งนี้ ก็ต้องบอกว่าเดินทางแยกออกมาจากพ่อแม่ พวกเขามาจากหลายที่หลายเมืองนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างรุนแรง คือพ่อแม่เขาเอามาเอง หรือว่าเด็กมาเองอะมายังไง
อโมปาเฮ ช่วยเวหรือว่ามาจะหลอพุทธ
เยเยละฮิโลเนี่ยอโมปาเฮเตเตวะ
เขาก็ติดต่อให้บาหลวงไปรับเพราะว่าพ่อแม่เขามาไม่ได้
รับจากกาญจนบุรีเหรอ
หนึ่งเลยรับเรื่องกาญจนบุรีล่ะ
แม่ปะเยเกเลยก็เบียวกันแล้ว
เขาก็ติดต่อมาเป็นทอดทอดทอด
เราจะมาดูว่าเขาอยู่แบบไหนนะครับในในค่ายในโรงเรียนจริงๆโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็คือปรับมาเป็นค่ายของเด็กๆที่ลี้ภัยเข้ามา What's your name?
My name is Polly
Polly
Yes.
How old are you?
I'm eight years old.
Would you tell me about uh, this situation here?
We don't get water enough.
Mm-hmm.
And we don't get food enough. We we need uh, water enough and food and plate. Uh, this is my plate. It's not enough.
In the night you sleep here?
We sleep uh, five.
Five people.
Five people.
อืมอ่า do you do you have ภาษาอังกฤษว่าไงมุ้งอ่ะ you do do you have this? You have this in tonight?
Protect.
we,
For protect.
We have but not enough.
You want your parent come here?
Yes, I want to, but they can come here.
And do you want to go Thailand?
Yes, I want to go.
Mm-hmm.
My parents so too poor, they cannot support me.
คือต้องนอนอัดกันสสสามคนทั้งตรงนี้แล้วก็ข้างบนด้วย
Yes. Uh, yeah. Sometimes they kind of uh, teacher uh, have they want to counter their parent teacher had uh, teacher gave the, to use a phone.
อือฮึอื
Yes.
ม So I I I see some children
Yeah.
cannot contact their, their parent because they uh, run off.
Yeah. Yes. Yes. Uh, some parents they stayed without online, without lines.
อือฮึ อื
That's, that's fine.
ม
They can't contest.
อืม และตอนนี้คุณหมอก็ชวนเราไปดูโรงพยาบาลชุมชนครับ ลึกเข้ามาจากชายแดนไทยพม่านะครับ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้ก็จะเจอโรงพยาบาล ลักษณะคือเป็นโรงพยาบาลชุมชนนะครับ แต่ว่าโรงพยาบาลนี้เนี่ยตอนนี้ก็คือเหลือพยาบาลอยู่คนเดียว แล้วก็เดิมเนี่ยรัฐบาลพม่าเนี่ยจะส่งคุณหมอมาประจำอยู่ที่โรงพยาบาลนี้หนึ่งคน แต่ว่าโรงพยาบาลศูนย์ของรัฐบาลเมียนมาที่อยู่ลึกเข้าไปด้านในอีกเนี่ยครับ ก็คือไม่มีคุณหมอทำงานแล้วจากการแบบประท้วงรัฐบาล เพราะฉะนั้นระบบสาธารณสุขของพม่าตอนนี้ก็คือแทบจะใช้งานไม่ได้เลย สภาพคือไม่ต่างอะไรจากโรงพยาบาลร้างเลย อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เวลาคนแถบเนี้ยเจ็บป่วยก็จะไปที่โรงพยาบาลท่าสองยางฝั่งประเทศไทยนะครับ
คือของเดิมก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วหลังจากมีรัฐประหารเองก็ก็แย่ลง
อืมอืม
ก็แย่ลงอีก
มันมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไข้ฝั่งเนี้ยก็คือต้องไปที่เราไหมครับไปที่ฝั่งเรา
ใช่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 
เพราะว่าระบบเขามันเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
มันเหมือน
หลังจากที่คุณหมอพาเราดูโรงพยาบาลชุมชนของที่นี่ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปดูมื้อเย็นของเด็กๆกันนะครับ
ဆိုပလာပိုင်ပတတိုတမခဲလက်ခဲစီကေ
ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทรงคนใจดีคนใจบุญที่มาช่วยสนับสนุนอาหารในวันนี้
ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เด็กๆเข้ามารวมตัวกันกันที่โรงอาหารโรงครัวตรงนี้ครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าพิเศษกว่าทุกวัน เพราะว่าไก่ที่ทางโรงพยาบาลท่าสองยางเนี่ยเอานำเข้ามาเนี่ยมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อพิเศษสำหรับเขาในช่วงเวลาหนึ่งถ้าไม่มีใครเอาของพวกนี้มาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้กินเลยนะครับ ขณะที่กลับเนี่ยซึ่งเป็นต้มไก่เนี่ยก็จะต้องเฉลี่ยกันให้มันเพียงพอ เพราะว่ามีเป็นร้อยกว่าคนนะครับ
ที่เขาเล่าให้ฟังก็คือเนื้อเนี่ยได้กินเดือนละแค่สองครั้งแล้วแต่ว่ามีคนบริจาคหรือไม่มีนะครับแล้วก็
อืม
บางคนที่ดูเด็กคือเขาก็ดีใจที่ได้กินอาหารที่มันมีโปรตีนมีเนื้อสัตว์เนี่ยครับ
อืม
แล้วก็บางคนนี่ก็ดูแล้วชามชามไม่มีต้องกินกับเพื่อนบางคนไม่มีช้อนก็ใช้มือกิน แล้วก็วิ ก็คิดว่าถ้ามันมีความช่วยเหลือสำหรับเรื่องอาหารสำหรับเขาเนี่ยก็คิดว่ามันก็จะช่วยให้เขามีสุขภาพดีขึ้นนะ
ครับ ที่โรงพยาบาลเองอะครับ ก็ก็คือพร้อมจะทำหน้าที่เป็นเป็นจุดเชื่อมโยง เป็นตัวเชื่อมความช่วยเหลือมาถึงตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ครับก็ทางมูลนิธิก็พร้อมครับเพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลมากไม่ถึงกิโลแค่ข้ามแม่น้ำก็ถึงเลยอะไรเงี้ยครับก็ยินดีครับถ้าถ้าถ้ามีผู้สนใจที่จะบริจาคและช่วยเหลือเด็กที่
ครับ อ่า
ก็เป็นเพื่อนร่วมโลกของเรา
ใกล้ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวทีมของคุณหมอท่าสองยาง แล้วก็ผมเนี่ยก็ต้องเดินทางรีบเดินทางข้ามกลับไปที่ฝั่งไทยก่อนที่จะมืดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษสำหรับพวกเขาจริงๆนะครับ ตลอดทั้งวันที่ผมได้ลงพื้นที่มาติดตามการ ช่วยเหลือของคุณหมอไทยจากโรงพยาบาลท่าสองยางเนี่ย ผมก็สัมผัสได้เลยครับว่าชาวเมียนมาเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพสูงมากนะครับ แต่น่าเสียดายที่ภัยสงครามเนี่ยทำให้เขาเสียโอกาสในชีวิตไปเยอะมาก หลายคนอดทนสู้ชีวิต แล้วก็ยังมีความหวังที่จะมีชีวิตต่อไป แล้วก็อยากจะมีชีวิตที่มันดีขึ้นนะครับ ทุกคนก็คาดหวังว่าภัยสงครามเนี่ยมัน จะจบในเร็ววัน ถ้าไม่ได้เดินทางเข้าไปกับคุณหมอโรงพยาบาลท่าสองยางคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นภาพเหล่านี้นะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าการเดินทางเข้าไปที่เมียนมาในตอนนี้ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยแทบเป็นไปได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่เป็นครั้งแรกนะครับที่จะได้เห็นบรรยากาศแล้วก็ความอดอยากของเด็กๆที่นั่น ยังรอคอยความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการอยู่นะครับ ความช่วยเหลือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเป็นเพียงหน้าที่ด่านหน้าเท่านั้นของหมอชายแดนที่ต้องเรียกว่าทำด้วยใจไม่ได้ทำจากนโยบายเบื้องบนนะครับ จากตรงนี้นะครับค่ายอพยพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับคุณหมอโรงพยาบาลท่าสองยางอยู่ตรงนี้ จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่ยังไม่ได้มีการสู้รบแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่นะครับเป็นพื้นที่สุดท้ายถ้าจังหวัดพะอันถูกโจมตีเมื่อไหร่เนี่ยหลายฝ่ายบอกว่าพม่าคงจะถึงข่าวที่เรียกว่าพม่าแตกแล้วล่ะครับคนก็อาจจะต้องอพยพย้ายเข้ามาฝั่งไทยอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ในขณะที่จากจุดนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปอีกจุดหนึ่งก็คือแม่ตาวคลินิกซึ่งอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดเมียวดี จังหวัดเมียวดีก็คืออยู่ตรงข้ามอำเภอแม่สอดครับ ที่แม่ตาวคลินิกนี่เป็นคลินิกของคุณหมอซินเทียนะครับ ก่อตั้งมายาวนานแล้ว ในจังหวะนี้คุณหมอก็ยอมรับนะครับว่าผู้ป่วยเนี่ยเพิ่งพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ เธอก็ยอมรับกับเราเปิดใจกับเราเหมือนกันครับว่าในสถานการณ์เช่นนี้นะครับถือว่าหนักที่สุดในรอบ สามสิบห้า ปี ตั้งแต่ก่อตั้งคลินิกมาเลยทีเดียว ลองไปฟังบทสัมภาษณ์นี้ครับระหว่างผมกับคุณหมอซินเทีย พูดถึงสถานการณ์ในเวลานี้และก็ข้อเสนอต่อรัฐบาลไทยครับ
Would you please tell me about uh, situation in Myanmar?
In Myanmar, since two thousand twenty-one February military coup, uh, increasing number of displaced population and villages being burnt and health facility being, uh, destroyed and education facility also destroyed. End of two thousand twenty-three December, there are almost two point six million people. Uh, they have to flee from their home. So there is escalating of, uh, violence and human rights violation in the throughout the country, especially in the, uh, called Southeast Myanmar is the opposite of Thailand. Many children cannot go to school, not enough food, medicine, medical medicine supply, and also some of those they do, do not have proper water and sanitation facility, and children miss their opportunity for vaccination.
How many patients come here? Can you compare between last year and this year?
In
How in Kiev?
two thousand twenty-three, we have, uh, almost one hundred ten thousand consultation, outpatient, and around seven thousand seven hundred inpatient admitted to our clinic. Like in outpatient, increased almost fifty percent, and inpatient increased about thirty percent. So compared to two thousand twenty-two.
Do you see for help uh, from some organization for support you?
Yeah, we work together with other health, uh, health institution or government agency like Mae Sot General Hospital or S M R U or I R C, International Rescue Committee, because we cannot work alone. So some case we have to refer to Mae Sot General Hospital. So we work together with our partner working on the border for many, many years.
Which group of patient that you concern very much?
We try to prioritize for pregnant women and under five children. And we also see that many people suffer from mental health because they lost their family home, And they separated from their community, and so we set up like mental health counseling and treatment program in two thousand twenty-two.
What do you think about uh, safety zone in, in Myanmar or in border?
Uh, actually, it is, uh, have to be the agreement between the Thai government, Myanmar S A C military, and the ethnic, uh, leaders, and also have to make sure that safety zone means this is like a humanitarian zone to pro- protect humanitarian. So everybody have to follow the humanitarian principle.
Mm-hmm.
Yeah.
Finally, do you have about suggestion for Thai government in terms public health in this situation?
They have been working with the border community for many years, so they know a lot about the border health situation, like, uh, population mobility or, um, people do not have documents, so do not have insurance, so access to service is very limited. After the military coup, there are more severe cases, like people require, uh, injury, uh, people who suffer from mental health. So every cases are more complex than before. So the Thai government or Thai hospital also looking at opportunity to collaborate more with the local civil society group or N G O.
คำสัมภาษณ์ของคุณหมอซินเทียเนี่ยสะท้อนรูปแบบการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยนะครับสังคมอาจจะเข้าใจว่าการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยเนี่ยหมายถึงว่าการนำทรัพยากรในประเทศไทยไปช่วยเหลือนะครับจริงๆไม่ใช่แบบนั้นนะครับความจริงแล้วการให้ความช่วยเหลือคือการแสวงหาความร่วมมือโดยรัฐไทยเป็นผู้อำนวยความสะดวกทั้งในการนำสิ่งของแล้วก็พื้นที่ครับอีกบทบาทหนึ่งที่มีความสำคัญในการช่วยเหลือสาธารณสุขชายแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งโจทย์ท้าทายเฉพาะหน้าอย่างสถานการณ์สู้รบก็คือโรงพยาบาลแม่สอดซึ่งเพิ่งจะถูกตั้งให้เป็นศูนย์การแพทย์ชายแดนแห่งแรกของไทยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณหมอระเมศนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดแล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ชายแดนเนี่ยก็บอกกับเราว่าเตรียมพร้อมที่จะรองรับแล้วก็จะทำหน้าที่โรงพยาบาลแม่ข่ายให้ดีที่สุดเพื่อที่จะรับคนป่วยที่ซับซ้อนจากทั้งโรงพยาบาลที่อยู่ตามแนวชายแดนห้าอำเภอในจังหวัดตากแล้วก็รวมถึงคลินิกภาคประชาสังคมแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ตาวคลินิกของคุณหมอซินเทียที่รับดูแลผู้ป่วยที่เป็นชาวเมียนมาแล้วก็ไร้สิทธิ์โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยโรงพยาบาลแม่สอดก็พร้อมจะรองรับโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันครับ
ผมเตรียมตั้งแต่ปีที่แล้วก็เฝ้าดูมาตลอดแล้วก็ติดตามสถานการณ์ตลอดแต่ปีแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการอพยพประชาชน เขตชายแดนฝั่งนู้นนะฮะมาซึ่งเราก็ มีทีมในการดูแลระหว่างรพสตโรงพยาบาลแล้วก็ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในการดูแลพวกผู้อพยพ ส่วนภัยสงครามที่เจ็บหนักๆเนี่ยที่ผ่านมายังไม่เยอะ ตอนนี้ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้มากมาย นะครับก็จะมีสักอย่างที่ผ่านมาเนี่ย เดือนนี้ประมาณแปดคน ที่ที่ผมเช็คนะครับซึ่งก็เราก็ไม่ได้ส่งต่อรักษาแล้วก็สามารถกลับบ้านได้ด้วยเราพบพระ แล้วก็โรงพยาบาลแม่สอด สามารถที่จะรับได้เพราะว่าภัยสู้รบส่วนใหญ่จะมีโรงพยาบาลพบพระกับแม่สอดที่ช่วยดูแลจริงๆเราทำงานร่วมกันกับแม่ตาวคลินิกเหมือนกันเพราะว่าแม่ตาวเนี่ย เอ่อ เขาเขาก็ส่วนใหญ่เขาจะดูแล พวกชาติพันธุ์หรือว่าชนกลุ่มน้อย นะครับถ้าแม่ตาว ศักยภาพไม่ถึง นะครับเขาก็จะส่งมาให้โรงพยาบาลแม่สอด นะครับแล้วเราก็ เป็นที่ปรึกษาด้านวิชาการ แม้กระทั่งภัยสงครามบางทีก็ไปแม่ตาวแม่ตาวไม่ไหวก็ส่งเรา เด็กคลอดแล้วดูไม่ดีก็ส่งเรา ซึ่งเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปคิดเรื่องของงบประมาณนะครับ
สาธารณสุขต้องบอกว่าเป็นพื้นที่มนุษยธรรมจริงๆนะครับเพราะว่าไม่มีขีดจำกัดในเรื่องของท่าทีต่างๆแต่ถ้าไปถามนักวิชาการด้านการทูตที่ศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับก็ให้ความเห็นว่ารัฐบาลไทยเนี่ยควรจะวางการทูตอย่างสมดุลทั้งการทูตกับรัฐบาลเมียนมาและการทูตกับผู้นำชนกลุ่มต่างๆเพื่อที่จะกระจายความช่วยเหลือจากเราเนี่ยเข้าไปอย่างทั่วถึงจริงๆเพราะอย่างที่บอกว่าเราไม่ควรจะแบ่งแยกนะครับว่าผลผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยจะเป็นฝั่งไหนก็ตามรัฐบาลไทยควรจะมีธงเรื่องนี้ให้ชัดฟังรองผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษาพูดถึงเรื่องนี้ครับ
การกำหนดธงนำว่าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนในพม่าไม่ว่าเขาจะอยู่ฝ่ายไหนนะครับไม่ว่าเขาจะเป็น กลุ่มชาติพันธุ์อะไรไม่ว่าเขาจะเป็นแนวร่วมรัฐบาล เอ็น ยู จี เพื่อสู้กับกองทัพพม่าหรือไม่ว่าเขาจะเป็นอสหรือประชาชนพม่าในพื้นที่ที่นะครับร่วมรบให้กับกองทัพพม่าอะไรอย่างเงี้ยประเทศไทยก็ต้องประกาศจุดยืนว่าว่าเราก็ยึดหลักมนุษยธรรมพื้นฐานเลยไม่ว่าจะเป็นประชาชนกลุ่มไหนคู่ขัดแย้งไหนนะครับถ้าได้รับบาดเจ็บนะครับเราก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือ
นักวิชาการไม่มีความเป็นห่วงครับว่าไทยจะไม่สามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ลี้ภัยได้จริงๆอาจารย์ประเมินฉากทัศน์ การสู้รบในเมียนมาไว้หลายฉากทัศน์นะครับแต่สิ่งที่อาจารย์เชื่อว่าน่าจะกำลังเป็นต่อไปเรื่อยๆคือยังไม่มีผู้แพ้และผู้ชนะและยืดเยื้อกันต่อไปแบบนี้เพราะฉะนั้นไทยเนี่ยในฐานะที่อยู่ตรงกลางเนี่ยไม่ได้อยู่ในคู่ขัดแย้งกับเขาเนี่ยควรจะ
ครับ ครับ
วางทั้งในเรื่องของการทูตและวางในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างสมดุลนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าการให้ความช่วยเหลือเนี่ยมันสามารถที่จะแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรระหว่างประเทศได้ในสถานการณ์แบบนั้นครับ
ครับ ครับไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนนะครับโดยภาวะสงครามแบบนี้นะครับในเรื่องของการช่วยเหลือตามหลักสิทธิมนุษยชนก็เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของสาธารณสุขขั้นพื้นฐานด้วยนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องราวรายละเอียดต่างๆคุณวชิรวิทย์เองก็ลงพื้นที่ไปนะครับแล้วก็น่าจะมีอีกหลากหลายเรื่องราวเลยที่เล่าไม่หมดในรายการวันนี้ก็สามารถไปติดตามกันได้ในเพจ The Active อีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการตรงประเด็นสำหรับวันนี้นะครับผมพร้อมคุณวชิรวิทย์และทีมงานลาไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ